กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่1มีนา65นะครับล่างเน้นๆนะครับ16ชุดกำลังดีนะครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ30 50 60 70 33 53 63 73 36 56 66 76 39 59 69 79นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับล่างเน้นๆลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมผิดถูกไม่ว่ากันนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับงวดวันที่1มีนา65นะครับคนใจรักนะครับคนใจรักนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับให้มานะครับคนใจรักนะครับ3ตัวนะครับท่านผู้ชม963 931 968 937 938 063 031 068 037 038 2ตัวนะครับ31 37 38 36 39 68 61 91ล่างนะครับ73 53 63 85 95 67นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนใจรักนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม หวยออกวันอังคารนะครับ ให้ใช้เลขดังนี้นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชมหลักร้อยให้หลัก3หลัก10ให้หลัก0หลักหน่วยให้หลัก5หลักร้อยนะครับ32 37 38 36 32 37 38 36หลัก10นะครับ02 04 06 08 02 04 06 08หลักหน่วยนะครับ53 54 57 59 53 54 57 59นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับโชคดีมีโชคมันมันเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนสวัสดีครับ